บวงสรวงเป็นไงคะอากาศเอา
ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ
ใช่
รับฤกษ์ที่ดีมากนะคะ วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่ดีมากๆ อะไรนะเปิดโลกสามโลกเลยเนี่ย
ครับ เปิด เออ <laughs>
คืออะไรอะ
คือก็พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นวันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน
ยังไง ใช
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่ก็เรียกได้ว่ายังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยเนาะก็คือมากันทางเรือเลยค่ะนะคะ
่
ทางพระนางแล้วก็ทางเหล่าซิลนะคะ
ครับ
ผู้บัญชาการก็มากันทางเรือ พี ดี ไนน์ นะคะ ซึ่งเป็นเรือเรือมามาเขาเรียกเป็นเรือรบเลยนะคะแต่เป็นแบบ
ครับเรือรบลาดตระเวนครับ
ใช่ค่ะก็มากันแบบมีปืนมีอะไรกันมาเลย
ครับ
แล้วก็ก็ดีนะคะเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานเปิดกล้องที่เราก็ค่อนข้างดูเป็น อ่า เขาเรียกอะไร อลังการนิดนึงใช่ไหมครับมีเรื่อรบ
ใช
มีได้มาซ้อมกันใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆสถานที่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ขลังของ ของทางกองทัพเรือ เพราะว่าเราก็ได้ ได้ ได้รับการสนับสนุนจาก เอ่อ ผู้ใหญ่ของกองทัพเรือเอง ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ แล้วก็
ค่ะ
<clears throat> เอ่อ ใครบ้างนะครับขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยโพยนิดนึงครับ
อันนี้ขออนุญาตดูได้ไหมคะเพราะว่า ค่ะได้ค่ะก็คือพลเรือเอกนะนะคะอารีนิตนะคะผู้บัญชาการทหารเรือค่ะแล้วก็พลเรือเอกพันลบนะคะตมิสานนท์นะคะเสนาธิการทหารเรือแล้วก็พลเรือเอกประพฤติพรนะคะอักษรมัตนะคะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทางด้านกองทัพเรือค่ะแล้วก็ผู้บัญชาอ่าแล้วก็ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ให้เอ่อการให้ความสนับสนุนนะคะแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องทางเรือลำน้ำด้วยนะคะค่ะ
คือจริงๆก็เป็นเรื่องราวที่มีรบระหว่างมีรักระหว่างรบนั่นแหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ข้อมูลจริงๆเราก็เอามาจากทางข้อมูลของหน่วยทางทหารที่เขาได้มีการปฏิบัติกันจริงๆตามตะเข็บชายแดนต่างๆ หรือเป็นการปฏิบัติการที่เราบุคคลทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปเราอาจจะยังไม่ได้รับทราบว่าทางทหารทางตำรวจหรือทาง เอ่อ ทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศเนี่ยก็จะได้มีการสนธิกำลังกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ซึ่งอันนี้เราก็ตั้งใจที่จะนำ เอ่อ นำเสนอให้เห็นถึงความเสียสละของ ของหน่วยงานทหาร แล้วก็ความรักที่เกิดขึ้นบนความเสียสละของทั้งคุณหมอเองใช่ไหมครับของทั้งตัวผมซึ่งเป็นหน่วย
ใช่ค่ะ
เอ่อ Navy SEAL เองด้วยครับ
ค่ะจริง
เป็นไงบ้าง
ๆรู้จักกันมาตั้งแต่ อ๋อ <laughs> ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆอะตั้งแต่เด็กๆครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ ก็ ก็ดีค่ะ ก็พี่อั้มเขาจะใส่ใจนะกับทุก ๆ อย่างนะคะในกองถ่าย อย่างเงี้ย เราก็สบายด้วย วันนี้อยากทานอะไรยังไง อย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ แล้วก็ของนุ่นเองก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำเงี้ย ก็ไปเป็นหมอ อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของ ของ มันเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ก็พยายามไปเรียนรู้ว่า เอ๊ะ หมอเนี่ยเขาทำกันยังไง มีวิธียังไง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะไป อา แพทย์อาสา เพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแพทย์อาสาด้วย ก็ไปเรียนรู้ว่า เอ๊ย เวลาที่เขาไปออกต่างจังหวัดจริง ๆ เนี่ย เขาเป็นยังไง อะไรเงี้ยค่ะ
จ้าเป็นไงบ้างคะ
ก็สำหรับในเรื่อง
ก็ถามว่าเลี้ยงลูกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เลี้ยงลูกเป็นยังไงบ้าง <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกลูกสบายดีค่ะกำลังซนก็สำหรับในเรื่องก็รับบทเป็นแก้วค่ะ เป็นภรรยาของอ่าตำรวจคุณวันชนะนะคะ คุณวันชนะค่ะ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกไงเป็นผู้หญิงสมัยใหม่อะค่ะที่เป็นผู้หญิงคล่องแคล่วชอบทำงาน แต่ว่ายอมเสียสละทุกอย่าง แล้วก็ใช้ชีวิตแต่งงานอยู่กับอ่าสามีตำรวจค่ะ อยู่เคียงข้างเขาเวลาที่เขาปฏิบัติภารกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูเยอะไหมคะบูเยอะไหม
เยอะเยอะครับเยอะมากคือจริงๆก็เขาจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เอ่อแต่งงานกับข้าราชการใช่ไหมครับยอมเสียสละที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบที่เป็นของตัวเองใช่ไหมครับแต่จะมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตในในละครของเราเนี่ยเขาก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเอ่อสิ่งที่เราภาคภูมิใจอย่างหนึงคือเราก็ได้นักแสดงแอคชั่นระดับประเทศก็คือคุณเดี่ยวชูพงศ์นะครับ
ค่ะ
ก็มามาเป็นฉากแอคชั่นกับเราด้วยมาเป็นตัวละครในเรื่องด้วยซึ่งเราก็ตั้งใจไว้ว่าอยากให้จีจ้าปะทะกับเดี่ยวชูพงศ์นะครับอาจจะมีจีจ้ายานัทเข้าไปแจมด้วยก็ได้ไม่แน่ครับ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะยางนัดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เออ
ยานัทหมอมีนะครับ
อุ้ย
บทบาทเรื่องนี้ผมรับบทเป็นวันชนะครับ เป็นตำรวจ เป็นรองผู้กำกับนะครับก็เป็นเพื่อนกับมาวินที่ที่อ้ำเขาเล่นนะครับ อ่า ก็รับวันชนะก็จะเป็นตำรวจที่ฉลาดแล้วก็เก่งแล้วก็คอยช่วยเหลือ อ่ามาวินนะครับ แล้วก็
เพื่อนๆทั้งหมด
เป็น
ใช่เขาเป็นเพื่อนทั้งสามเราทั้งสี่เหล่าทัพเลย ก็อยากจะต้องขอขอบคุณนะคะทาง True for You ค่ะนะคะที่ที่ให้การสนับสนุนนะคะเอ่อทางละครเรื่องนี้นะคะเจ้าเวหาซึ่งเอ่อเรื่องนี้เป็นตอนแรกนะคะเรื่องฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าค่ะ True for You ก็ก็ ทุ่มไม่อั้นเลยนะคะสำหรับสำหรับเอ่อละครเรื่องนี้นะคะแล้ว
เลิศตรงนี้แหละ ทุ่มไม่อั้น <laughs>
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ทุ่มไม่อั้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือคือเราใช้ฉากจริงนะคะแล้วก็ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ของจริงด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงทุกท่านก็เต็มที่กันนะคะมีบู๊แอคชั่น comedy ดราม่า มีความเข้มข้นนะคะตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้ายยังไงต้องให้ติดตามชมกันนะคะว่าแต่ละเรื่องจะมีความพิเศษยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องแรกนี้เต็มๆเลยค่ะนักแสดงทุกคนแบบ ดราม่ากันสุดๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยค่ะ ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็ต้องขอยกให้กับทีมงานนะคะ นักแสดงทุกท่านที่เอ่อมีคุณภาพ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้มาเจอกันหลายๆคนก็มาเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เรื่องแรก แล้วเราก็ได้ได้ได้ทำกัน คือพูดง่ายๆว่านัทก็เป็นผู้จัดครั้งแรกเหมือนกัน เรื่องแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้ความสนใจ
เตรียมตื่นเช้าครับบอกได้เลยครับเตรียมตื่นเช้าครับใช่ไหมครับชีวิตนักแสดงเราต้องตื่นเช้าใช่ไหม
โอ๊ย
ใช่ค่ะ
ครับใช่
ใช่ค่ะ
ตามไปก็ได้ค่ะจริงๆ เพราะว่า
ไม่ได้ครับเกิดอาหารชงอาหารเช้าเขาแบบ
ช่วงแรกนักแสดงแต่งหน้า
คือคิดถึงเหรอคะ
ไม่อร่อย
นี่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะเนี่ย ฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับแยกกันอยู่ครับครับแยกกัน
เออ เออ
ค่ะ
อยู่
ก็ก็เตรียมตัวค่ะ ก็คือก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แต่ว่าก็ยังมือใหม่อะค่ะ ก็คงต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ จากทีมงานพี่ๆทุกคนเอ่อมืออาชีพกันอยู่แล้วนะคะ นักแสดงมืออาชีพเอ่อทีมงานมืออาชีพก็ก็ช่วยนัทได้เยอะมากค่ะ นัทก็ถือได้ว่าศึกษางานดีกว่าค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสุภชัยนะคะ จิรวนนท์ด้วยทางทรูนะคะ ที่ให้ให้การสนับสนุนแล้วก็เอ่อมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเกิดขึ้นได้ก็ต้องมาจาก True ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็จะมีทั้งคุณเอ่อพีรทนนะคะ แล้วก็คุณเนชนกด้วย ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนค่ะ
อ่ารับรองว่าสนุกทุกตอนสนุกทุกเรื่องเอาง่ายๆเออ
อา ใช่ คือเรื่องสองเรื่องสามเนี่ยก็คงต้องเป็นปีหน้านะคะ
ทุกอย่างมันต้องตอนติดตามกันไปเรื่อยๆครับ
อีกอีกใช้เวลาอีกพอสมควรเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องสองเรื่องสามเนี้ยตามมาแน่
ครับ
แต่ว่านักแสดงเดี๋ยวตอนเนี้ยขอเป็นปีหน้าให้นัทสรุปอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ อยู่ในขั้นตอนของการเอ่อเอ่อใช้ใช้เวลาในการติดต่ออยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้พระเอกอะค่ะ แต่ว่าเหลือนางเอก <laughs> ค่ะ ปีหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวปีหน้ารู้แน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวจะบอก
เล่นทั้งสาม เรื่องเลยได้ไหมคะ
ได้สิคะ
อ๋อ
นุ่นจะมีทั้งสามเรื่องนะคะอุ๊บนี่
อ๋อ โอเคค่ะ
<laughs> ก็ก็ทุกคนก็จะมีด้วยกันเล่นด้วยกันหมดค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คอยติดตามแล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนักแสดงทุกท่านเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเพิ่งมาเคยเล่นหนังเอ่อเล่นละครเป็นครั้งแรกนะคะ น้องจีจ้าก็น่าจะแบบเรื่องที่สามนะคะ
เรื่องที่สาม
ก็แบบไม่ได้เห็นกันบ่อย ๆ นะคะ อยากจะให้ติดตามพวกเรากันด้วยกับนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่าน คับคั่งเลยค่ะ นักแสดงก็เยอะนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยชมกันด้วยค่ะ ขอฝากด้วยค่ะสำหรับซีรีส์ชุดเจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าทาง true for you ค่ะ